ถ้ามึงอยากจะล้มพรรคเพื่อไทยหรือมึงต้องการที่จะทำอะไรกับคนตระกูลชินวัตรทำพ่อไม่ได้มาเล่นลูกเนี่ยมึงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้เพราะไอ้แค่บรรดานักร้องไอ้พวกเอ่อกะเลกระราชทั้งหลายที่กำลังทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าพรรคกูหรือนายกกูเขาจะรอดหรือเปล่า พระที่เดินบิณฑบาตโปรดสัตว์ ตามความเชื่อตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของศาสนาพุทธ ถูกผู้ ถูกผู้ไปเรียกมันผู้ก่อการร้ายก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะโกรธ เดี๋ยวมันจะยิ่งทำร้ายแทนที่เดี๋ยวฉันพูด คือคือมึงไปเป็นห่วงความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยห่วงชีวิตของประชาชนน่ะกูงงกับมึงมากเลย แล้ววันนี้ไปตีฟูขึ้นมา แล้วเกิดมันหยิบประเด็นนี้นะคะเอาไปเป็นข้ออ้างในการก่อความไม่สงบล่ะ หรือเอาไปเป็นเอ่อคือพูดง่ายๆว่า เลยเลยใช้เป็นเหตุผลในการที่แบบว่านี่ไงก็พวกมึงไม่อย่างนี้ไงกูก็เลยต้องทำแล้วคนที่เป็นประชาชนอยู่ตรงนั้น ซึ่งก่อนที่มึงจะไปยุ่งหรือก่อนที่มึงจะไปเรียกร้องอะไรให้คนที่มันผ่านมาแล้วมันก็เกิดกระบวนการอะไรต่างๆขึ้นมามากมายไม่ได้ถูกทิ้ง อีอีคนที่เคยเป็นอดีตกสม คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน วันๆก็เรียกร้องแต่ความเป็นธรรมให้ผัว พอตอนหลังที่ไม่ได้เป็นแล้วหมดวาระแล้ว ก็เสือกมานึกขึ้นได้ว่าเออมันมีเรื่องนี้อยู่ตอนสมัยแปดเก้าปีสี่ปีแรกของรัฐบาลทหารที่ใช้มาตราสี่สี่ พวกมึงยังไม่ได้หัวหดหรอก จุกตูดเลยแหละ แล้วมาตอนนี้เป็นไงโอ้โหกลางกันหมด เก่งกันนักเลยเรื่องกฎหมายออกมาเป็นคนดูดีมีชาติตระกูลทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยได้ไม่คุ้มเสียมึงก็ควรจะรู้ แล้วรัฐบาลเขาไม่รู้เหรอ มึงจะเอาดีทุกอย่างไม่ได้เหมือนกับการเลือกตั้งมึงก็ไม่สามารถที่จะได้เสียงมาทั้งหมดมันต้องกระจายไปให้พรรคอื่นเขาด้วย เหมือนกับเรื่องราวบางเรื่องในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ทำแต่มึงจะมากดดันให้เกิดความอะไรต่ออะไรให้เกิดกระแสให้เกิดอะไรนู่นนี่นั่นไม่ต้องหรอก ถ้ามึงอยากจะล้มพรรคเพื่อไทยหรือมึงต้องการที่จะทำอะไรกับคนตระกูลชินวัตรทำพ่อไม่ได้มาเล่นลูกเนี่ยมึงไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้เพราะไอ้แค่บรรดานักร้องไอ้พวกเอ่อกะเลกระราชทั้งหลายที่กำลังทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยกูยังไม่รู้เลยว่าพรรคกูหรือนายกกูเขาจะรอดหรือเปล่า แล้ววันนี้พวกมึงเป็นอะไรไป พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถูกกระทำมาโดยตลอด ถูกกระทำมาตั้งแต่เป็นพรรครักไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทย วันนี้ไอ้คนที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมปีห้าสามพวกมึงลืมมันไปแล้วเหรอมึงลบชื่อมันออกไปจากประเทศนี้แล้วเหรอ ทำไมไม่พูดถึงมันเลยกูก็ไม่เข้าใจ ทำไมคนเหล่านี้มันทำไมอยู่สุขสบาย แล้วยังบางทียังมั่นหน้ามั่นโหนกมาวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้น วันนั้นพรรคเพื่อไทย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ออกพรบมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง ย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะที่ไอ้พรรคเหี้ยที่มันเป็นคนทำให้เกิดการต้องมาเยียวยาออกมาด่า ออกมาคัดค้าน บอกว่าไม่ควรเอาภาษีประชาชนไปช่วยพวกเผาบ้านเผาเมือง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็เยียวยาทุกกลุ่มอ่ะมึงไปแหกตาดูและไอ้คนที่พูดเนี่ย ถ้าเผื่อมึงไม่ทำเรื่องเอาไว้ปีห้าสาม นายกกูและพรรคกูก็ไม่ต้องไปเยียวยาให้มึงกับอีกควาย และตอนนี้มันอยู่สุขสบายมันเป็นคนดีมีชาติตระกูล มึงอะไรของมึงเนี่ยประเทศนี้มันเป็นบ้าอะไรมึงแดกอะไรกันเป็นทหารว่าตื่นเช้ามาเนี่ย พรรคเพื่อไทยไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีหรอก มีดีมีชั่วเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มึงไปเอาตาชั่งมาชั่งดูว่าชั่วกับดีอันไหนมันมากกว่ากันก็คือจบในเมื่อระบบรัฐสภามันเคารพเสียงข้างมาก แต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำกันจะๆมึงพูดกันเองไม่ใช่เหรอว่ากฎหมายประเทศมันมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนแล้วเวลาที่เขาจะแก้มึงก็เสือกมาคัดค้าน มึงไม่ต้องลากยาวไปถึงตากใบเลยควายเอาแค่เนี่ยสถานการณ์ทางการเมืองในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมึงพูดถึงบ้างไหม เด็กที่ไปติดคุกที่ไปถูกดำเนินคดีเพราะมันเป็นแนวร่วมกับมึงอ่ะ มึงเคยหิ้วเอาเลี้ยงข้าวผัดไปเยี่ยมเขาบ้างไหม ไม่ต้องมาเสือกกับรัฐบาลวันนี้ดิฉันบอกว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลพรรคร่วม มากดดันนายกเหมือนแบบไม่รู้สีรู้แสกว่าจะต้องรับผิดชอบไม่ได้นะต้องไปแก้กฎหมายจริงๆแล้วกฎหมายมันแก้ได้มันยืดได้ก็รอมาเป็นรัฐบาลสิหา เสือกอะไรต่อให้วันนี้ รัฐบาลหรือนายกแพทองธารต้องการจะทำเรื่องก็ต้องเข้าสภาแล้วถ้าพรรคร่วมไม่เอาด้วยกูไปเอาปืนจี้เขาให้ยอมรับได้เหรอ คิดกันบ้าง ไม่อยากด่าควายฮะสงสาร ควายมันไม่มีอะไรผิดควายบอกอะไรก็กูที่แท้แม่งยิ่งกว่ากูอีก ไม่ได้ตั้งใจจะมามามาแรงหรืออะไรนะคะวันนี้แต่ว่าดิฉันบอกว่าเฮ้ยเหลือทนว่ะ ตกลงประเทศนี้มึงจะเอายังไงกันแน่มึงจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอ มึงไม่ต้องคิดอยากจะเห็นประเทศชาติมันสุขสงบ ประชาชนเนี่ยนะสามารถที่จะเอาอย่างเช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะเป็นมุสลิมจะเป็นพุทธจะเป็นศาสนาอะไรก็ควรจะอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข นะดำเนินกิจกรรมในทางศาสนาตามความเชื่อของตัวเองกันไป มันมีความจำเป็นอะไรจะต้องไปแบ่งแยกมึงจะแบ่งแยกกันทำไม แล้วคนไทยวันที่ถูกพวกผู้ก่อความไม่สงบทำร้ายล่ะมึงไม่เคยพูดถึงเขาเลยเหรอฮะ ไม่ว่าจะเป็นครูจูหลิงนาวิกโยธินสองคนไม่ว่าจะเป็นบรรดาพี่น้องทหารตำรวจ นะคะที่ถูกส่งไปเสร็จแล้วเวลาไปเนี่ยนะคะที่บอกเวลาไปเนี่ยไปรถเวลากลับ ได้ขึ้นเครื่องค่ะมีธงชาติคลุมร่าง แล้วก็พูดตีฟูบอกว่าโอ้โหนี่คือทำเพื่อไม่มีใครคือฉันบอกว่าถ้าถามก็ไม่มีใครหรอกฮะที่อยากจะนั่งรถแต่เวลาขากลับแล้วนั่งเครื่องมาพร้อมกับธงชาติคลุมร่างลูกเขาอะ มึงเคยพูดถึงคนพวกนี้ไหมหรือจะมาบอกว่าเอามึงมีหน้าที่มึงก็ต้องไปแต่เหล่านั้นหลายคนเป็นพลทหารนะคะที่ถูกเกณฑ์ไป ไหนจะอยากยกเลิกเกณฑ์ทหารล่ะและที่ทหารที่ไปเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ไม่สงบนี่ล่ะ หรือนะคะบรรดากำลังพลที่ไปเสียชีวิตเพราะใช้เครื่องมือชี้ป่าช้าผิดผิดถูกถูกอ่ะ ไม่พูดล่ะ พระที่เดินบิณฑบาตโปรดสัตว์ ตามความเชื่อตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของศาสนาพุทธ ถูกผู้ก่อการร้ายถูกผู้ไปเรียกมันผู้ก่อการร้ายก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะโกรธ เดี๋ยวมันจะยิ่งทำร้ายแทนที่เดี๋ยวฉันพูด คือคือมึงไปเป็นห่วงความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยห่วงชีวิตของประชาชนน่ะกูงงกับมึงมากเลย แล้ววันนี้ไปตีฟูขึ้นมา แล้วเกิดมันหยิบประเด็นนี้นะคะเอาไปเป็นข้ออ้างในการก่อความไม่สงบล่ะ หรือเอาไปเป็นอ่าคือพูดง่ายๆว่า เลยเลยใช้เป็นเหตุผลในการที่แบบว่านี่ไงก็พวกมึงไม่อย่างนี้ไงกูก็เลยต้องทำแล้วคนที่เป็นประชาชนอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาก็มีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน เขาจะอยู่กันยังไงมึงคิดกันบ้างไหมมึงไปนั่งคุ้มกันเขาเหรอ มึงเอากองกำลังไปล้อมบ้านเขาเอาไว้ให้เขาปลอดภัยมึงทำได้เหรอ ฮะ คนที่ถูกคืออะไร เด็ก ผู้หญิงคนแก่ ครูพระ เจ้าหน้าที่ทหารชั้นผู้น้อย นะคะปล้นกระทั่งปืนอ่ะปืนมันเป็นอะไรปืนก็คือ อาวุธที่ซื้อจากภาษีประชาชนทำไมไม่เดือดร้อน ทำไมไปพูดในแง่ที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ไปรังแกอะไรเอาแก้ปัญหาสิ ถ้ามันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปทำให้เกิดความนู่นนี่นั่นก็คือทำไมฮะ ได้เหรอ มึงก็ทำให้มันถูกสิ ก็แก้กันไปสิใครที่ไปทำตรงนั้นก็เอามาลงโทษให้เขาเห็นว่าเรามีความจริงใจถ้าเจ้าหน้าที่ไปทำ ทำร้ายประชาชนหรืออะไร เราก็จัดการเอามาลงโทษให้รู้ให้เขาได้เข้าใจว่ามันก็มีอย่างนี้แต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจคุณทำผิดเราลงโทษมันทำได้อะไม่ใช่บอกว่าเออถ้าแม่งมันมาเป็นอย่างนี้มึงไปปล้นปืนมาฆ่ามันเลยเออตลกมาก ตอนนั้นเนี่ยนะทักษิณเนี่ยนะบอกว่าไอ้โจรพวกนี้เป็นโจรกระจอก ไม่น่าเชื่อค่ะทักษิณแม่งถูกด่า ว่าไปว่าพวกนี้คือเอ้า ไม่เรียกมันกระจอกกระจอกก็จะให้เรียกอะไร งงกับพวกมึงงงชิบหายพูดจริงๆ แล้วถามคำหนึ่งค่ะ ถ้าไม่เอาเรื่องนี้มาตีฟูคืนทำไมมึงหมดมุกเหรอ
The dangerous
มึงไม่มีอะไรจะเล่นงานรัฐบาลเหรอ
that we're dealing with.
เออกูถามมึงแบบเนี้ย ทำไมมึงไม่เล่นเรื่องดิจิตอลทำไมมึงเล่นแต่เรื่องที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยนะเขาเดือดร้อนวะ เรื่องแรงงานพม่ายังไม่จบดี วันนี้มึงมาเล่นเรื่องทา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 งใต้อีก ทำไมมึงไม่เล่นเรื่องในอะไรที่มึงออกมาต่อต้านอะไรที่มันเป็นการขวางผลประโยชน์ประชาชนเช่น อย่างกรณีที่รัฐจะจ่ายเงินหนึ่งหมื่นบาทให้กับประชาชนเนี่ย มึงเป็นพรรคการเมืองนอกจากที่มึงจะไม่ได้สนับสนุนแล้ว มึงยังขัดขวางอีก กูไม่งงกับมึงแล้วจะเรียกว่าอะไร